สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับผมเรามาทัวร์ร้านกันนะครับ ร้านเรานะครับรับซ่อมอุปกรณ์ทุกอย่างเกี่ยวกับระบบโซล่าเซลล์นะครับไม่ว่าจะเป็น Inverter ระบบออฟกิตระบบออนกิตนะครับไฮบริดนะครับหรือไม่ว่าจะเป็น เอ็ม พี พี ที Charger ระบบชาร์จต่างๆที่เกี่ยวข้องกับระบบโซล่าเซลล์นะครับเรารับทำนะครับนี่ก็จะเป็นเครื่องมือนะครับที่เราใช้ในการทำงานนะครับก็จะมีชุด power supply ต่างๆเครื่องมือวัดนะครับแล้วก็ scope นะครับเป็น component นะครับเครื่อง test สัญญาณต่างๆนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างงานเบื้องต้นคร่าวๆกันก่อนนะตัวนี้นะครับก็จะเป็นบอร์ดนะครับบอร์ดเครื่อง Inverter ระบบ Hybrid Off Grid นะครับกำลังทำการซ่อมอยู่เนาะนี่อะไรก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็เช่นกันนะอีกตัวหนึ่งก็กำลังซ่อมไปพร้อมกันนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างงานที่ลูกค้าส่งมาซ่อมกันนะครับว่าอ่าเรารับซ่อมอะไรบ้างมีอะไรบ้างนะครับ อ่าพวกนี้นะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งของงานที่ลูกค้าส่งมาซ่อมกับเรานะครับตัวนี้ก็จะเป็นกล่อง Inverter ระบบไฮบริดออฟกิตนะครับตัวนี้นะครับก็ส่งมาซ่อมนะครับ ไฮบริดฟ้าขาวยอดนิยมนะครับตัวนั้นเป็น น่าจะเป็น Inverter on grid นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ Inverter on grid โซฟานะครับตัวนี้ก็ใช้กันเยอะนะครับบอร์ดจีนนะครับบอร์ดประกอบ Inverter หม้อแปลงนะครับ นี่ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับส่วนตัวนี้ก็เป็น Inverter on grid INVT นี่ยี่ห้อนี้เราก็รับซ่อมนะครับผม กล่องปั๊มน้ำนี่นะครับ นะเป็นกล่องปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับกล่องปั๊มน้ำระบบ เอ ซี ดี ซี เราก็รับทำนะครับ นะครับส่วนฝั่งนี้นะครับก็ยังมีไฮบริดอีกหลายตัวนะครับที่ยังรอคิวซ่อมอยู่นะครับตัวนี้นะครับหรือนะครับ จะส่งมาซ่อมเฉพาะบอร์ดแบบนี้ก็ได้นะครับเราก็รับทำให้นะครับบางรุ่นเครื่องมันหนักนะครับส่งมาแค่บอร์ดเราก็รับซ่อมให้นะครับนี่ตัวอย่างงานที่ลูกค้าส่งมาตัวนี้เป็นกล่องปั๊มน้ำนะครับส่งมาวันนี้นะครับเพิ่งแกะกล่องเลยนะนี่คร่าวๆนะครับตัวอย่างงานเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับเบื้องต้นก็พาชมตัวอย่างงานเบื้องต้นไปแล้วนะครับใครสนใจส่งงานซ่อมนะครับก็ส่งมาได้นะครับผมติดต่อได้ที่เบอร์นะครับศูนย์ เก้า สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า สี่ สามนะครับผมช่างแล็กนะครับใครต้องการส่งงานมาซ่อมก็ส่งได้นะครับผมส่งได้ทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะอยู่เหนืออีสานกลางใต้นะครับส่งงานมาซ่อมได้เลยนะ ส่วนใครนะครับที่อยากติดตามผลงานเราหรือติดตามชมตัวอย่างงานซ่อมก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ช่องนะครับ YouTube ช่างแล็กนะครับช่างแล็กนะครับสระแอนะครับลอลิงกอไก่ช่างแล็กนะครับ แล้วก็สามารถอีกช่องทางหนึ่งสามารถติดตามของเราได้ที่ เฟซบุ๊ค แฟนเพจช่างแล็กชื่อเดียวกันเลยนะครับ ช่างแล็กสามารถค้นหาได้ทั้งแฟนเพจแล้วก็ YouTube นะครับ สามารถเข้าไปดูตัวอย่างงานซ่อมหรือ แนวทางงานซ่อมต่างๆนะครับ จะลงคลิปแทบจะทุกวันนะครับ สามารถเข้าไปดูได้เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ